ลืมเทียนที่คุณรู้จักมาทั้งชีวิตไป
เราเชื่อในพลังแห่งคุณภาพอันยอดเยี่ยม เทียนเซนของเราประดิษฐ์ขึ้นอย่างพิถีพิถัน โดยใช้ส่วนผสมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพื่อให้มั่นใจได้ถึงประสบการณ์ที่หรูหราและผ่อนคลาย เทียนเซนถูกผลิตด้วยมืออย่างดีที่สุด ทั้งการผสมเทียนและทำไส้เทียนไร้ควัน รับประกันคุณภาพ ยกระดับประสาทสัมผัสของคุณด้วยเทียนเซนระดับพรีเมียมของเรา ไม่เหมือนเทียนแบบดั้งเดิมที่ไหม้และจำเป็นต้องเปลี่ยน เทียนเซนของเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้จนกว่าจะหมด เพียงเติมเทียนเซนลงในภาชนะ เทียนของคุณก็จะดีเหมือนใหม่ ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณประหยัดเงิน แต่ยังช่วยลดของเสีย เป็นทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เทียนเซนของเราสามารถใส่ในวัสดุใดก็ได้ ช่วยให้คุณสร้างบรรยากาศส่วนตัวในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นแก้วโลหะหรือเซรามิก เทียนจะกลมกลืนกับของตกแต่งบ้านที่มีอยู่ได้อย่างลงตัว เพิ่มความสง่างาม ให้คุณสบายใจได้ขณะที่คุณดื่มด่ำไปกับแสงอันอ่อนโยน สร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและเชิญชวน
ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เทเทียนเซนลงในภาชนะที่คุณชื่นชอบ แล้วนำไส้เทียนสีทองไร้ควันสูตรเฉพาะของ Zenscentia ใส่บนเทียนเซนแล้วจุด แค่นี้ก็พร้อมดื่มด่ำบรรยากาศที่คุณปรารถนา
ลืมเทียนที่คุณรู้จักมาทั้งชีวิตไป